นายใหญ่ภาค ห้า แถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญจำนวน ห้า คดี รวมของกลาง ยาบ้าจำนวน สามล้านหกแสน เม็ด เคตามีนจำนวน หนึ่งร้อย กิโลกรัม และไอซ์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม
วันหยุดนะครับวันหยุดเนี่ยสี่วันนะครับโจรคงนึกว่าตำรวจหยุดตามไปด้วยแต่จริงๆเนี่ยตำรวจโดยเฉพาะช่วงวันหยุดเนี่ยเราเราเพิ่มความเข้มมากกว่าปกตินะครับสี่วันเนี่ยเราจับได้ถึงรายสำคัญได้ถึงห้ารายนะครับเมื่อคืนนี้เชียงดาวอีกรายหนึ่งกำลังขยายผลแต่ขอเอายามาก่อนอีกหกแสนเม็ดนะครับเริ่มต้นจากคดีแรกนะครับที่จังหวัดแพร่ที่ด่านห้วยไร่นะครับคดีแรกจับสองคดี
มีการขนนะครับพื้นที่ทางภาคเหนือเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ลักษณะเป็นการนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะเมียนมานะครับแล้วก็แล้วก็ส่งไปขายส่วนกลางนะครับของประเทศการติดต่อก็จะมีการติดต่อกันตรงนะครับระหว่างผู้ค้าที่อยู่ส่วนกลางกับผู้ค้าที่อยู่ต่างประเทศลิงก์กันตรงเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีมือถือไลน์ต่างๆเนี่ยส่วนการจ้างก็บางครั้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นจ้างชนเผ่าที่อยู่ชายแดนเป็นคนขนนะครับบางครั้งผู้ค้าที่อยู่ส่วนกลางกรุงเทพสมุทรปราการอยุธยาก็ขึ้นมาขนเองนะครับในหลายคดีซึ่งขณะนี้การสู้รบในประเทศเมียนมาเนี่ยเขายังมีอยู่นะครับผู้ผลิตก็เป็นชนเผ่าต่างๆที่สู้รบกันกับรัฐบาลทหารพม่าเขาก็ต้องการที่จะหาเงินซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ก็ต้องหาสิ่งผิดกฎหมายทำในการหาเงินนะฮะทั้งเรื่องยาเสพติดเรื่องสแกมเมอร์เรื่องคอลเซ็นเตอร์ทุกคนเนี่ยทราบกันอยู่ซึ่งขณะนี้ก็ยังมีอยู่ทีมงานของภาคเหนือโดยนบยสสามสิบห้านะครับมีทางทหารตำรวจปกครองและก็ปปสเราร่วมมือกันทำงานมาหลายปีซึ่งมีผลการจับกุมยาเสพติดมาโดยตลอดล็อตแต่ละครั้งล็อตใหญ่นะครับเฉพาะช่วงวันหยุดนะครับวันหยุดเราก็มีการประชุมกันนะครับว่าในวันหยุดเนี่ยโจรเขาจะหาช่องโอกาสคิดว่าตำรวจกับทีมงานนปยสเราจะหยุดตามไปด้วยแต่ว่าเราไม่ได้หยุดนะครับก็มีการสั่งการให้เพิ่มความเข้มเพราะว่าเราเชื่อว่าทุกวันหยุดยาวนะฮะก็จะมีการขนยาลักษณะนี้จนกระทั่ง ทั้งเชียงราย ทั้งแพร่ ทั้งเชียงใหม่นะครับ จับกุมได้รวม ห้า เคสนะครับ ทั้งไอซ์ ทั้งเคตามีน ทั้งยาบ้านะครับ ทั้ง ห้า ห้า คดีใหญ่ ทั้ง ห้า คดี เดิมๆก็ขนมาตามผลิตผลทางการเกษตร แต่ปัจจุบันนี้ได้ปรับเปลี่ยนทุกรูปแบบ นะครับ มาทางโลจิสติกก็เยอะนะครับ บางทีโลจิสติกไปเปิด ไปเปิดสำนักงานที่เชียงราย แล้วก็ต้นทางแล้วก็มาเปิดสำนักงานต้นทาง จ้างโลจิสติกไปขน นะครับ ต้นทางไปส่งปลายทางมีคนมารับ บางครั้งก็มีการปิดบังอำพรางซ่อนเร้นที่เราเห็น ใช้พ่นรถพ่นสีรถ เป็นรถทหารก็มี นะฮะ เอาใส่ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำน่ะผ่าใส่ยังไงก็ไม่รู้ กว่าจะผ่าเอายาออกมาได้เนี่ยก็ลำบากนะครับ เคสนี้ เคส ที่ห้วยไร่ก็ ใช้เวลาถึงสัปดาห์ ในการนำรถไปแล้วก็ผ่ากระบะ รถออกเอายาซุกซ่อนแล้วก็ซีลกระบะให้เหมือนพ่นสีใหม่ นะครับ แล้วก็แถมอย่างนั้นมี มีกระบะพลาสติกทับอีก นะครับ ถ้าเกิดการตรวจปกติไม่มีทางรู้เลยว่าจะมียาซุกซ่อนอยู่จะต้อง นำเข้าเครื่องเอ็กซเรย์เท่านั้นนะครับ พอเอ็กซเรย์เจอกว่าจะ ใช้ ไฟตัดเหล็กเนี่ยเอายาออกมาใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะออกมาได้
ที่มีผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญค่ะ โครงการนะคะทำดีมีรางวัลนะคะท่านผู้บัญชาการก็มอบรางวัลให้ค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ